สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูเอ๊าะเจ๊าะฟาร์มนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบพริกนะคะ เกิดเองเนาะอันนี้หอมเราไม่ได้กินเราเอามาปลูกนะคะ ตัวนี้ก็คือผักชีนะคะ นี่ผักบุ้งเพาะในกะละมังนะคะ นี่จะเป็นโหระพานะคะ ปักชำนะทุกคนเอากิ่งมาปักนะ ตัวนี้จะเป็นผักแพรวค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นขึ้นช่ายนะคะทุกคน อันนี้กวางตุ้งนะคะ ตัดดอก มีน้องแมวมาด้วยนะ ตอนอัดคลิปนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นรวมๆนะคะ ผักชีใบเลื่อยกะเพรา ตัวนี้จะเป็นผักบุ้งนะคะ เมล็ดเก่านะ เอามาลองเพาะก็เกิดนะคะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นโหระพานะคะ เหลือแค่นี้นะ ประมาณ2 ปีได้แล้ว รอดอยู่แค่ต้นเดียว อันนี้สะระแหน่นะคะ ตัวนี้จะเป็นกะเพราควายทุกคน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นโหระพาที่เพิ่งปักชำใหม่ อันนี้ก็จะเป็นชะอมปักชำกิ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นข่าใหญ่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ ย้ายมาจากอีกที่หนึ่งนะคะ เขาติดด้วยแหละ ตะไคร้นี่เพิ่งจะปักใหม่นะคะ ส่วนตัวนี้ติดแล้วนะ นี่นะคะ ตัวนี้ติดแล้วกำลังโต ตัวนี้ก็จะเป็นมะละกอนะคะ เขาเป็นโรคนะทุกคนตัวเนี้ย มันไม่เจริญเติบโตอีกเลย ผักตัวนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่ของเก่าเลยทุกคนหลายปีแล้ว มันเป็นซองที่เขาให้มามันหมดอายุนะคะ แต่ว่าข้างซองอะหมดอายุ เราก็เลยเอามาลองเพาะดูก็ยังเกิดนะคะ แต่ว่าผลผลิตอาจจะไม่เต็มร้อยเหมือนพวกซองใหม่ๆที่เขาผลิตมาใหม่ๆเนาะ อันนี้จะเป็นซองที่เขากำกับว่าหมดอายุแล้วนะ และนี่ก็เป็นกะเพรานะคะที่เกิดเองนะทุกคน ต้นพ่อต้นแม่ตายไปหมดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นต้นลูกนะ เกิดเอง อันนี้ก็เป็นข่าใหญ่เช่นกันนะคะทุกคน งามมากๆเลย เป็นกอที่ขยายออกไปนะคะ รวมๆแล้วก็ประมาณนี้นะทุกคน สวนผักน้อยๆข้างบ้านของเรานะคะ อ๊อเจ๊าะฟาร์มทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ